ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบ MJ นะคะทุกคน วันนี้แบมก็จะมารีวิวของเข้าใหม่นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ ทุกคนอย่างแรกที่ก็เข้ามาก็คือมาเฟียเขี้ยวพยักโดดเด่นไม่เกรงใจใครลดสูงสุด 99% โอ้มาเป็นตู้อย่างนี้อีกแล้วนะทุกคน แล้วก็ต้องจัดละไหมนี่คือรางวัลทั้งหมดนะทุกคนนี่เดี๋ยวมันจะเปิดให้ดู นี่ก็จะเป็นรางวัลทั้งหมดที่ เราจะได้นะ ถ้าเราสุ่มหมดอะนะ เฮ้ยมันยังไม่มีชุดนี้ได้ไงอ่ะมันยังไม่มีชุดนี้เฉยเลย ชุดนี้ก็ไม่มี อย่างงี้เราต้องจัดแล้วปะ เราจะรออะไรก็สุ่มกันเลยจ้า ทุกคนว่ามันจะได้เท่าไหร่85 85 ชุดนี้ไม่เฟี้ยวชุดนี้ไม่เฟี้ยวอยากได้ที่อยากได้ก็คือชุดผู้หญิง โอ้โหจะไม่หมดกับที่สุ่มแต่จะมาหมดกับชุดนี้ นี่ทุกคน ชุดนี้เรายังไม่มีเราก็ต้องจัด แล้วเราก็จะสุ่มไปอีกทุกคน สุ่มไปอีกจะได้เท่าไหร่ เอ้ย90 90ว่ะทุกคน เฮ้ยชุดผู้หญิงมันไม่มีรวมกันหรอ อุ้ยถ้าซื้ออย่างนี้มันก็แพงกันดิ ขอดูรางวัลกัน มันไม่มารวมกันนะ ขอดูก่อนว่าเราจะเอาอะไร งั้นขอเป็น เสื้อแล้วกันเนาะ อยากได้เสื้อมากกว่า เสื้อ59 บาท ลองสุ่มไปอีกทุกคน จะได้เท่าไหร่70 70ขอ refresh กันละกัน ขอเป็นรองเท้านะคะเพราะว่ารองเท้าสวยดี อีกสักนิดละกันถ้าได้น้อยเราจะไม่เอาแล้วเราจะไปแล้วนี่60ไปไง60ก็คือให้ตัวทุกคนพอแล้วเราจะไม่เอาแล้วนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ถ้าใครสนใจที่อยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะทุกคนมีวันที่11มีนาถึงวันที่19มีนาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะใครที่สนใจก็รีบ รีบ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  <laughs> แล้วก็มีมาเสือทองพลังเหนือขั้นที่แบมได้ spoil ไปก่อนหน้านี้นะทุกคนเริ่มต้นแค่19เพชรเท่านั้น มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านี่เป็นมาเสือทองเท่ๆเลย ใน 5แล้วเราก็จะได้ไอวอลไปด้วยนะทุกคนนี่มาด้วยกัน เราก็จะได้เป็นกระเป๋านี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันเลยทุกคน รีรอ สุ่มไปเลยเฮ้ยได้ลูกแก้วแล้วอะ เฮ้ยได้อะไร รองเท้า ได้ลูกแก้วมาลูกหนึ่งแล้วทุกคนเฮ้ย มันจะออกง่ายเกินไปก็เปล่าคะพี่ ขอร้อง ถ้าอีกทีหนึ่งออกนี่คือแบบโคตรฟุกเลยนะทุกคนเนี่ย นึกว่ามันจะออกอีก เราก็รับก่อนละกัน ได้แล้วไอวอล เหลือเป็นหมัดนะทุกคนเราก็จะ เลือกของพวกนี้ ไป เลือกให้หมดเลยทุกคน ไปสุ่มนะคะเอ้ยขอเลือกรองเท้าไว้เลยก่อน อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ ขอออกสองอันละกัน ได้หรือเปล่า โอ้ได้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้คือกล่องอะไรวะ หมุนไปเลยทุกคนได้ไหม โอ้ได้ชุดนี้มาอีกแล้ว เอามาทำไมครับนี่ ได้ไหม ไม่ได้มันต้องเสียตังค์สินะ ไม่ได้ เอาหมดหนึ่งครั้งไป เฮ้ยอันสุดท้ายมันออกยากแต่ว่าจนไปมันมาเหมือนจะดี มันมาเหมือนจะดี เอาเหอะลูกโอ้มึงเลื่อนมาอีกทีเดียวมาได้ทำไมวะ โอ้โห ขับรถเจ็บแสบมากทุกคน โอ้โห ไปอีก ไม่ได้อยากได้กางเกงครับพี่ ที่ผมอยากได้คือลูกแก้วเนาะ ขอลูกแก้วเถอะอีกลูกเดียวเองเฮ้ยทำไมลูกเดียวมันออกยากออกเย็นจังเลยวะทุกคน เปิดมาอย่างสวยอะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอะไรเงี้ย บทจะไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย เราสุ่ม19ไป1ที แล้วก็19ไปอีก1ทีทุกคน19ไปอีก1ที แล้วหลังจากนั้นก็5ทำให้ GM มันงง ทำให้ GM งง ได้เสื้อ โอ้ย มันจะเกินปุยมุ้ย เฮ้ยทำไมลูกสุดท้ายไม่ออกยากออกเย็นจังวะทุกคนเป็นเหมือนกันไหมเนี่ย เป็นเหมือนกันหรือเปล่า เวอร์ ไม่ออกจริง โอ้โห ไปอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน ออกสักทีนะครับขอร้อง ไปหมดไปเท่าไหร่มาแบบลืมดูเพชรเลยอะ ได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มนี้เล่น แว่นนี้มันยังไม่มีเราก็จะเอาไว้ ไม่มีแล้วก็สุ่มไปเลยค่ะ อันนี้คือกล่องอะไร อันนี้ได้อะไร เดี๋ยวเราจะเลือกไว้ในคลังส่งไปห้องแต่งตัวเลยนะ โอเค อันนี้ใครอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะทุกคนมีวันที่ 10 มีนาถึงวันที่ 2 เมษาเลยนะคะทุกคนใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะทุกคนเติมเพชรครั้งแรกเลือกรับรางวัลฟรีนะคะทุกคนนี่เลือกได้เลยนะ3อย่างนี้ว่าจะเอาอะไรเติมขั้นต่ำแค่1เพชรเท่านั้นเองนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเติมครบรับเป้เสือทองนะคะทุกคนเติม199เพชรจะได้รับเป้เสือทองนี่เลย นี่เป็นเป้อย่างนี้เลย ใครที่แบบชอบแบบทองทองก็สามารถมาเติมรับกันได้นะจ๊ะแล้วก็จะมีเติม1เพชรรับโทเค็นลูกซองนะจ๊ะทุกคนนี่โทเค็นลูกซองคูณ10เลย โอเคของที่เข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนใครที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย